ครับผมเก่งจากร้านบุรินทร์แอนทีคนะครับอาร้านสาขาคลองถมเซ็นเตอร์ตรงถนนวรจักรตรงข้ามวัดพระพิเรนทร์เปิดแล้วนะครับอ่าผมมาเปิดร้านแล้วนะใครมีของสะสมจะเอาเข้ามาขายเอาเข้ามาได้เลยนะครับผมรอรับซื้ออยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นแบงก์เก่าแบบนี้นะครับเหรียญเก่าพระเครื่องพระบูชาเครื่องเงินเครื่องลายครามนะครับเหล้าเก่าโสมกระป๋องนะครับพระบูชานะครับ กระเพาะปลาเก่าตะเกียงเก่าเครื่องเงินเครื่องลายครามรับซื้อหมดนะครับ นะ หรือเป็นโสมกระป๋องเก่าแบบนั้นก็รับซื้อนะครับผมนะ จะเป็นเครื่องทองสร้อยทองตลับทองแหวนเพชรนะครับรับซื้อนาฬิกาโรเล็กปาเต๊ะรับซื้อหมดนะครับผม นะ เนี่ยจะเหรียญที่ระลึกต่างๆวาระต่างๆนะครับผมหรือจะเป็นพระเครื่องรับซื้อหมดนะครับผมมีอะไรจะขายเข้ามาได้เลยนะครับร้านหาง่ายครับเดินเข้ามาจากคลองถมเซ็นเตอร์เนี่ยด้านข้างตรงนี้จะเจอป้ายศูนย์พระเครื่องเห็นไหมฮะเจอป้ายศูนย์พระเครื่องปุ๊บแล้วเจอเดินเข้ามานิดนึงก็จะเจอร้านผมนะครับ ร้านเก่งนะร้านบุรินทร์แอนทีคเก่งนะฮะเนี่ยมีป้ายเลยนะครับผมเดินเข้ามานิดเดียวครับประมาณ อ่า สิบเมตรนะครับห้าเมตรสิบเมตรนะครับเดินเข้ามาก็จะเจอแล้วนะ มีเอาเข้ามาได้เลยนะครับผม ผมยินดีให้บริการนะครับร้านเปิดถึงห้าโมงเย็นนะครับผมใครมีของสะสมจะเอาเข้ามาขายเอาเข้ามาได้เลยนะครับผมรอรับซื้ออยู่นะครับเนี่ยจะเป็น พวกของสะสมทุกอย่างทุกชนิดรับซื้อหมดนะครับผมนะมีอะไรจะเอาเข้ามาขายเอาเข้ามาได้เลยนะครับผมยินดีให้บริการนะครับสวัสดีครับ